ครับ สวัสดีครับ พี่น้องนะครับ ผม Winya พาเที่ยวนะครับบัดนี้คือใส่แว่น <laughs> อายุหลายแล้วนะครับ อย่าสิเก่งอย่าอย่าสิอย่าจะทำเป็นเก่งครับ ถ้าอายุหกสิบอัพขึ้นไปนี่ แว่นตาต้องใส่นะครับ เดี๋ยว <laughs> อ่านหนังสือบอกนะครับ เดี๋ยวอ่านหนังสือผิดนะครับเนาะ มื้อนี้ครับ Winya กะ สิพาพี่น้องมาติดตาม เกี่ยวกับ ค่า พี เอ็ม เป็นบ่ Winya ติดตามข่าวนะครับ สิเป็นภาคเหนือ เมืองห้างท่องเที่ยวนะเชียงใหม่เชียงราย แม่ฮ่องสอนนี่เนาะติดตามข่าวตลอดเลยเมื่อคืน ไฟไหม้ป่า ควันโขมงโฉงเฉงพี่น้องขี่รถนำถนนนี่แนมบ่เห็นเลยนะครับแนมเห็นน้อยๆเนาะเห็นถนนใกล้ๆ อันตรายนะครับแล้วก็อันตรายทั้งคนพร้อมนะครับที่ว่า ไปนักท่องเที่ยวแม่นบ่ไปเที่ยวเนี่ยอาจสิ สูดอากาศหายใจเข้าไปนะครับ ฝากถึงพี่น้องทุกคนนะครับเนาะ จะพากันเผาป่าต่อนะครับนะช่วยกันอนุรักษ์นะครับช่วยกันอนุรักษ์ป่าไม้เอาไว้นะครับ อันตรายนะครับจังใดก็ภาวนา นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมืองเชียงใหม่เฮาเมืองเหนือเฮาก็ขอคุ้มครองนะครับคน เชียงใหม่และนักท่องเที่ยว นะครับ ขอให้หายเร็วๆบรรยากาศแบบนั้นฝนน่าจะตกมาแห้งเนาะ สะล่างไปนะครับมื้อนี้ Winya ก็เลย มีโอกาสมาสิพาพี่น้องมาติดตามเบิ่ง ค่า ควันนะครับอยู่แถวบ้าน Winya อีสานบ้านเฮาขอนแก่นเขื่อนอุบลรัตน์บ้าน Winya นี่ครับ ว่าควันหมอกหลายส่ำใดสิพาพี่น้องไปติดตามเบิ่งนะครับเนาะ ถ้าพี่น้อง มื้อนี้ Winya ถ่ายคลิปวันที่หนึ่ง เมษายนนะครับ หนึ่งเมษายนนะครับเด้อ ผู้ใดโชคลาภมื้อแลงก็ว่ากันไปนะครับ ถ่ายยามมื้อเช้าเด้นี่นะครับ อ้าวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศนำภูเขาแนมไปนี่ สิบ่มีควันนี่ครับอีสานบ้านข่อยนี่ควันบ่หลายนะครับเป็นเรื่องปกติซ้ำนี่ ถ้าพี่น้องสงกรานต์สิฮอดเนี่ยบ่มีหม่องใดไปเที่ยวก็มาลองมาเที่ยวเบิ่งนะครับเขื่อนอุบลรัตน์เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อที่สุดในเมืองขอนแก่นนี่แหละพอเขาเว้าได้ซื่อนะ พอ เอฟ ซี มันบอกว่าเขื่อนอุบลรัตน์น่าเที่ยวมากนะครับเป็นหน้าที่เที่ยวเลยไป Winya สิพาไปเบิ่งครับเนาะ หมอกควันสิหลายคือเก่าบ่เนาะไปเบิ่งครับผมครับ Winya เริ่มคลิปอยู่นี่แหละครับ หลวงพ่อขาวหลวงพ่อใหญ่นี่แหละนะครับนี่เบิ่งเด้อครับโอ้สาธุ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 เด้อเดือนเมษาแล้ว ลูกได้มาขอพรหลวงพ่ออีกแล้วนะครับนี่เบิ่งบรรยากาศนะครับเอา Winya จะพาไปเบิ่งนะครับ ว่าควันหลายบ่บ่มีบ่บ่หลายนะครับเป็นเรื่องปกติของแบบ ควันนะครับเห็นปะ แนมไปเห็นไหมครับ นี่ เห็นต้นไม้เบิดนี่ฮะสว่างไหวเลยนี่ นี่แนมเห็นเบิดโล่งโจ้งเรื่องเป็นเรื่องปกติแบบนี้ แถวบ้าน Winya แถวนี้นะครับสิเป็นหมอกควันเรื่องนึงเรื่องปกติซ้ำนี้นะครับ มาย่ำไหนก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ Winya อยู่ หน้าพระใหญ่เด้อครับเด้อ เอาน้ำคือไหลหล่นเนาะพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำเบิ่งข้าวกันน้ำคือหล่น ครับ เอา Winya จะพาไปดูบรรยากาศนะครับเนาะ ว่าค่าย พี เอ็ม ค่าย พี เอ็ม ยังเนี่ยของเขื่อนอุบลรัตน์ของเฮานี่ บ่เป็นหยังครับ มาเที่ยวได้เลยนะครับเด้อสงกรานต์ สีฮอดนี่นะครับมื้อนี้วันที่หนึ่งถ่ายคลิปอยู่นี่ครับ มาเที่ยวชมได้เลยมาเล่นน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ได้เลยมาล่องแพได้เลยนี่ บ่มีควัน มากมายบ่มีเลยครับแนมไปเห็นปกติเป็นเรื่องปกติแบบนี้นะครับเดี๋ยวยายซูมเบิ่ง นี่ เห็นบ่ครับสีสีบ่ สีบ่มีควันมากมายนะครับบ่แม่นขาวจากผากเลยครับเนาะ นะครับ ครับเสียงระฆัง ปังๆเลยนะครับ มีการที่บนนี่ครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับสงกรานต์ที่จะฮอดนี่ก็ขอให้พี่น้อง ผู้ต่างแดนมาเยี่ยมเยือนเขื่อนอุบลรัตน์ดูมาไหว้พระขอพรดูเด้อเมษานะครับเนาะ ครับบรรยากาศของเขื่อนอุบลรัตน์เด้อนี่นะครับเนาะ บรรยากาศบรรยากาศ ครับ พี่น้องสิว่าเอ้าตก คือถ่ายตั้งแต่บ้านเจ้าของแท้นะครับคือว่าช่วงนี้ Winya ก็มีงานเฮ็ดหลายแนวเนาะครับบ่แม่นงานนั่นเด้ พอ Winya เป็นเกษตรกรก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนี่ยครับปลูกมันนะครับเมื่อวานก็ปลูกมันนะครับ มื้อนี้ก็พาหลานมามอบตัวเข้าโรงเรียนนะครับ ก็หลายแนวนะครับนะ อ่ะ บ่บ่ยังพี่น้องเดี๋ยวพาไปเลาะเบิ่ง ค่า พี เอ็ม เนาะ ครับฝากฮอดพี่น้องผู้ นักท่องเที่ยวที่ขึ้นมาเที่ยวนะครับที่จอดรถไม่ต้องกลัวเยอะแยะนะครับเยอะแยะมากครับที่จอดรถสะดวกสบายกว้างขวาง จอดได้เป็นหลายร้อยคันพุ่นละครับเนาะที่จอดรถมากมายเลยนะครับถ้ามาเที่ยว พระใหญ่ขึ้นมาไหว้พระใหญ่นะครับเนาะ ก็มีที่จอดรถมากมายนะครับมีนักท่องเที่ยว ขึ้นมาเที่ยวหลายนะครับ มันแท้ศุกร์เสาร์อาทิตย์ช่วงนี้นะครับเพราะอากาศมันร้อนเขาจะมารับลม ที่นี่ Winya มักตรงไหนดูวะพอขึ้นมาถึงผาใหญ่นี่ เขาสิมายืนอยู่มุมนี่ ที่มีป้ายว่า วัดพระบาทภูพานคำนี่เห็นไหม ตรงนี้เย็นสบายครับพี่น้อง เย็นสบายสวยๆเลยเนี่ย ครับลมพัดเย็นสบายเลยนี่ นะครับมาณช่วงนี้ก็เห็นต้นไม้ เขียวๆชุ่มชุ่มชื่นนะครับเนาะ ใช่ก็เห็นแม่น้ำเขื่อนนะครับ ก็ถือว่า หมอกควันขนาดนี้ ก็ไม่ถือว่า หมอกควันหลายนะครับถือว่าเป็นเรื่องปกติของ ของ อ่าแหล่งท่องเที่ยวของเขื่อนอุบลรัตน์เฮานะครับ บ่ได้ควรมืดตื้อปานนั้นนะครับมันเป็นเรื่องธรรมดา Winya มายามใดก็อยู่พอปานนี้นะครับเนาะ ครับมีนักท่องเที่ยวมาหลายเลยนะครับตั้งแต่เช้าเลย Winya มา นะครับเอา ขอเรียนเชิญพี่น้องมาชมมาเที่ยวดู ครับนี่ Winya ซูมไปเบิ่งใกล้ได้เห็นบ่ คือมาช่วงระยะนี้นะครับช่วงเดือนเมษายนนี่ หน้าร้อนนี่ใบไม้ ปลิออกเขียวซุ้มแนมลงไปเห็นมันน้ำขาวผ่ากันบ่ครับ น้ำเขื่อนอุบลรัตน์นี่ขาว นะครับ บ่ถึงกับว่า ควนหมอกหลายเด้ครับเป็นเรื่องปกติของเขื่อนอุบลรัตน์ตรงนี้ถ้าท่านมาท่านสิฮู้นะครับนะ สิเป็นควนขาวสิ อยู่แล้วอยู่แล้วนะครับว่าระยะมันไกลระยะเฮามองไปไกลนะครับมันก็เลยเป็นสีขาวๆสินะครับจริงๆบ่หลายนะครับแนมเห็นต้นไม้เนี่ยพี่น้องแนมเห็นต้นไม้ ปกตินะครับถือว่า ไม่มากนะครับเนาะพี่น้องจังใดก็ ลองมาลองเที่ยวเบิ่งนะครับเนาะ บรรยากาศนะครับเนาะ ก็ถือว่าปกติพี่น้องถึงว่าค่า เอ็ม พี ไม่สูงมากเกินไปนะครับ ค่าค่า พี เอ็ม มันบ่ โทษที่ค่า พี เอ็ม นะครับ มันบ่บ่แม่นว่า มืดตื้อๆมั่วเลยครับก็ถือว่าปกติแบบนี้แต่ Winya มายามใดก็สิเห็นลักษณะแบบนี้อยู่แล้วนะครับเนาะ ครับผม ขอเรียนเชิญมาพี่น้องมาเที่ยวได้ช่วงเดือนเมษายนนะครับเนาะ ครับตอนนี้เฮาอยู่หลังพระใหญ่นะครับอยู่หลังพระขาวนะครับเห็นบ่ แล้วพี่น้องหันหลังมาทางพี่ทางหลังพระใหญ่นะครับสิเห็น ศาลาอยู่ตรงนี้ล่ะพ่อท่านขึ้นมาสัมผัสบรรยากาศอยู่ตรงนี้สิฮู้เลย นะครับความเหนื่อย ความร้อนสิหายไปทันทีเลยครับอยู่ตรงนี้เย็นสบายเลย Winya มองเห็นว่า เขื่อนหลังเขื่อน หลังพระใหญ่นี่ สิมีน้ำแม่นบ่ครับไอน้ำสิขึ้นมาแล้วลมพัดเอาไอน้ำขึ้นมาสู่เฮานะครับเนาะ มันก็เย็นสบายนะครับความรู้สึกว่า เฮาย่างมาฮ้อนแล้วอะ ขึ้นมารับบรรยากาศอยู่ตรงนี้นะครับเนาะ พี่น้องก็ถ้ามีโอกาสช่วงเมษาหรือช่วงใดก็ได้ครับช่วงนี้ หลบร้อนนะครับมา ลองมาสัมผัสเบิ่งนะครับมา รับบรรยากาศ อยู่ที่เขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ที่ หันมาเขื่อนอุบลรัตน์เนี่ยอย่าลืมว่าขึ้นมา ไหว้ขอพรพระใหญ่นะครับนะลองมาสัมผัสเบิ่ง นะครับ ไหว้พระเสร็จเรียบร้อย ไปชมเขื่อนอุบลรัตน์เป็นที่เรียบร้อย ก็ไปลงพัทยาสองบางแสนสอง และแหล่งท่องเที่ยวและ ร้านกาแฟร้านกับข้าวป่าเยอะแยะนะครับแถวบริเวณเขื่อนอุบลรัตน์นี้ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อเลยทีเดียวนะครับเนาะ ครับพี่น้องต้องเข้าใจนะครับขึ้นมานะครับจะมีป้ายบอกสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ อันควรแก่การอ่า อ่าควรค่าแก่การสักการะบูชานะครับมีอย่างแน่นะครับอ่านเบิ่งนี้ด้วยครับเด้อ นะครับนี่บรรยากาศหลังพระใหญ่เด้อนี่หลังพระใหญ่นะเขาอยู่ด้านหลังเพิ่นเนาะครับ แต่สิไม่เห็นต้นไม้แบบนี้งอกไม้แดงงามๆเห็นครับ เนาะ เพราะว่าฝนตกเขื่อนโบราณเฮาฝนตกบักแห้งวังอาทิตย์ที่แล้วนะครับเนาะ ต้นไม้ก็สิงอกงามด้วยนี่เฮาอยู่หลังพระใหญ่เด้อครับเด้อจังซี่เนาะ บรรยากาศอยู่หลังพระใหญ่ สิมีแม่น้ำเขื่อนโบราณแบบนี้ มีต้นไม้เขียวสูงชุ่มชื่นนะครับ พอถึกฝนมากก็ความสวยงามก็สิเกิดขึ้นครับเนาะ อยู่ด้านพระใหญ่อยู่ด้านหน้าพระใหญ่เฮาก็เป็นตลาดเขื่อนโบราณ นู่นล่ะหันหน้าไปทางทิศ เหนือ นะครับ ไปด้านโน้นนะครับเนาะ นี่ ก็ช่วงเมษา พี่น้อง มาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้เบิ่งนะครับที่ เขื่อนอุบลรัตน์นะครับ หันมาเที่ยวเขื่อนอุบลรัตน์ก็อย่าลืมมาแวะพระใหญ่นะครับเนาะ ค่อยไปแวะ ชิมอาหาร ในชาย หน้าเขื่อนอุบลรัตน์บางแสนสองพัทยาสองก็ว่าไปนะครับ มีร้านกาแฟร้านกับข้าวกับปลาเยอะแยะนะครับเนาะคอยไปสัมผัสกัน นะครับไม่ยากอะ อยาก ให้พี่น้องมาสัมผัสบรรยากาศแล้วก็พาติดตาม อ่า ค่า พี เอ็ม นะครับของเขื่อนอุบลรัตน์นี้ ไม่มากเกินไปเนาะก็มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกัน บ่อยๆนะครับมาเที่ยวประจำ Winya มาเมื่อเช้าก็ยังมีประชาชนมา เที่ยวนะครับมาเที่ยวมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้อยู่นะครับเนาะ ครับอีกทีนึงนะครับย่างออกมาจักหน่อย ก็สิมีศาลาหรืออาจจะมี เก้าอี้นั่งเป็นแถวเลยสำหรับ มานั่งรับบรรยากาศนะครับแบบนี้เห็นปะ เป็นแถวเลยนะครับเนาะเนี่ย หินที่เห็นอยู่เห็นป่ะพี่น้อง Winya สอบถามผู้เขาเจ้าอยู่บริเวณนี้ บ่ได้แต่งเติมเลยครับเป็นสิ่งธรรมชาติมหัศจรรย์สร้างขึ้นมาเลยครับเนาะ นั่นเห็นว่า ตั้งอยู่ซื่อๆไหมครับพี่น้องลองคิดเบิ่งอ่ะ ตรงนี้ ก็บ่ได้แต่งเติมมาเลยครับเป็นธรรมชาติเกิดขึ้นเลยนี่นี่ นะครับ สามารถที่นักท่องเที่ยวมายืน ตรงนี้นะครับ รับบรรยากาศเย็นๆร่มวีนะครับแล้วก็ถ่ายรูปเซลฟี่ เป็นที่ระลึกครั้งหนึ่ง ได้มาเที่ยว อำเภออุบลรัตน์และได้มาไหว้ขอพรหลวงปู่ขาวหลวงพ่อขาวพระใหญ่นั่นเองนะครับ ก็มาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกไว้นะครับมีนก เห็นปะ นกมากมายเลยผมว่านกมาหากินอย่างเอาพี่น้อง แสดงความอุดมสมบูรณ์ ป่าไม้เหล่านี้ยังอุดมสมบูรณ์มีแมลงมี สัตว์เล็กสัตว์น้อยมาเพราะนกสิมาบินหาอยู่หากินอยู่เห็นปะเนี่ย เห็นปะพี่น้องเนี่ย พี่น้องคงเห็นนะครับเนาะความอุดมสมบูรณ์ของ ภูเขา น้ำเขื่อนอุบลรัตน์ บริเวณนี้ยังอุดมสมบูรณ์ขอเรียนเชิญพี่น้องประชาชนมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้เบิ้งด้วยครับเด้อนะครับ Winya คนเขื่อนอุบลรัตน์ก็ เป็นสื่อกลางให้ให้พี่น้องมาชมมาเบิ่งนำ ผมเชื่อได้ว่า พี่น้อง หลายท่านที่ติดตาม Winya อยู่ณตอนนี้ไม่เคยมาที่นี่เลยก็มี เคยมาก็มีนะ มาบ่อยๆอย่าง Winya ก็มีนะครับ นี่หินก้อนนี่พี่น้อง พิลึกวะตั้งหงายหงายหน้าขึ้นเอาตูดลงไหมครับหงายอยู่หน้าผาไหมครับพร้อมสิ หล่นลงในสิ่งเหล่านั้นในสิ่งเหล่านี้เห็นปะนี่ บ่ได้แต่งนี่ครับผมถามเขาเจ้าแล้วเป็นธรรมชาติไหมครับ เป็นธรรมชาติเป็นน้องสันเลยเห็นปะ อืมแปลกดีนะครับเนาะเป็นสิ่งมหัศจรรย์ พันลึกเลยทีเดียวเนาะบรรยากาศ เขื่อนอุบลรัตน์วิศลานั่งรับลมเย็นๆสบายๆห้องน้ำมีสองห้องที่จอดรถอีกเป็นหลายร้อยคันพี่น้อง เพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสได้มาไหว้ก็มาเนาะครับเนาะ มาไหว้พระใหญ่ด้วยถ้ามาเที่ยวเขื่อนอุบลรัตน์ก็แวะขึ้นมาไหว้พระใหญ่ด้วยนะครับเนาะ ครับ Winya กะ ผมมีอย่างไรอยากให้พี่น้องมาชมบรรยากาศแบบนี้ คลิปนี้ชื่อว่า พา เอฟ ซี มาชม ค่า พี เอ็ม เด้ ค่าความ ฝุ่นไหมฝุ่นละอองไหมฝุ่นละอองเขตบริเวณเขื่อนอุบลรัตน์ภูเขาแม่น้ำเขื่อนอุบลรัตน์นั้น มีมากหรือน้อย สรุปแล้วไม่มีนะครับ เนาะ กับคลิปนี้ให้บอกว่า พาพี่น้องมาติดตามคลิป นะครับดูค่า พี เอ็ม นะครับ ของแม่น้ำเขื่อนอุบลรัตน์เนาะ ของอ่าภูเขาที่เขื่อนอุบลรัตน์นั่นเองเนาะ ครับ แล้วอย่าลืม มา สักการะบูชาหลวงปู่ขาวหลวงปู่ใหญ่เรานะครับพระใหญ่บนยอดเขาภูพานคำนั่นเองนะครับพี่น้องเบิ่งสวยตังงาแค่ไหนเนาะ เห็นไหม มาชมความยิ่งใหญ่หรือความอลังการของพระใหญ่ หลวงพ่อใหญ่ที่บนยอดเขา ยนสันภูเขานะพี่น้องสันภูเขาภูพันคำนะนะเพิ่นสินางจังซี่ถ้าพี่น้องขับรถมาจากขอนแก่นที่มุ่งหน้าไปทางอำเภอ อ่าโนนสังหรือหนองบัวลำพูจะมองเห็นอยู่ด้านซ้ายมือนะครับถ้าท่านเดินทางมาจากหนองบัวลำพู อำเภอโนนสังมุ่งหน้าไปขอนแก่นจะท่านจะอยู่ขวามือ นะครับตลาดเขื่อนอุบลรัตน์ก็อยู่นี่แหละครับอยู่ข้างหน้าเพิ่นนี่ ก็บ่งบอกว่าหลวงปู่ขาวนี่ เพิ่นก็ อ่ามองลงไปตลาดนะฮะเพื่อไปดูแลพี่น้องประชาชนชาวเขื่อนอุบลรัตน์นั่นแหละนะครับเนาะ เฮาก็มีโอกาสกลับมาไหว้ขอพรเพิ่นนะครับเนาะ ครับบรรยากาศแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ Winya คนขอนแก่นหรือคนเขื่อนอุบลรัตน์โดยกำเนิดก็ขอเรียนเชิญพี่น้องเนาะ เข้ามากราบกระสักการะบูชาขอพรช่วงเมษายนนี้เด้อปีใหม่ไทยแท้ๆเลยครับเดือนเมษาสิฮอดนี่เนาะ ครับผม Winya กะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามที่คลิปนี้มีประโยชน์ได้ความรู้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์เด้อ ก็ เอฟ ซี มาอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งๆแจ้งเตือนนะครับเนาะคลิปนี้สวัสดีครับ